สุขสันต์วันสะบาโตค่ะ ขอขอบคุณอาจารย์พดานะคะที่ได้ให้เกียรติดิฉันได้มา รับใช้พระเจ้าใน อีก งานหนึ่งนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้เข้าร่วมการ กิจกรรมตอนเช้านะคะซึ่งเป็นกิจกรรมในการสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นนะคะซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรา โรงเรียนของเราและก็ประเทศไทยเป็นสิ่งที่เราจำเป็นนะและเรารู้สึกว่า เมื่อเช้านี้นักเรียนหลายคนทำกิจกรรมได้ดีมากด้วยเช่นกันนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณอาจารย์ธิปกาที่ได้ คุเข่าอธิษฐานขอบคุณอาจารย์สุรนาถที่ได้ นำการเก็บเงินถวายแล้วก็ขอบคุณ เยาวชนโบสถ์นะคะที่ได้อ่าน พระคัมภีร์นะคะ อาจารย์อดิรุธเคยให้คำแนะนำดิฉันบอกว่าถ้าเราต้องการให้คนอื่นเชิญเราเทศนาบ่อยๆเราต้อง เทศให้เร็วๆแล้วก็จบตามเวลานะคะตอนนี้ดิฉันมีเวลายี่สิบนาทีนะคะ ต้นไม้นะคะหลายคนอาจจะชอบปลูกต้นไม้แล้วก็ในช่วงฤดูฝนเนี่ยเราก็หลายคนก็เริ่มอยากปลูกต้นไม้นะคะต้นไม้พืชผักเนี่ยจะงดงามได้ก็ต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่นะคะต้องเอ่อรดน้ำต้องพรวนดินต้องใส่ปุ๋ย ก็เหมือนจิตวิญญาณของเราทุกคนเนี่ยนะคะว่าเราทุกคนในด้านจิตวิญญาณเราก็ต้องมีคนที่จะต้องคอยชี้นำ นะคะคอยรดน้ำแห่งพระวจนะ คอยที่จะใส่ปุ๋ยแห่งความรักของพระเจ้า คอยที่จะให้คำหนุนใจบำรุงเลี้ยงนะคะในทุกวันทุกสะบาโต นะคะหรือทุกเดือนนะคะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่แปลกก็คือว่าวัชพืชเนี่ย นะคะ แปลกดีเหมือนกันวัชพืชนี้ไม่จำเป็นต้องมีใครดูแลนะคะมันก็เจริญเติบโตของมันเองโดยอัตโนมัติแล้วก็แปลกมันจะเจริญ เติบโตได้อย่างรวดเร็วซะด้วยนะคะและบางครั้งถ้าเราปล่อยวัชพืชเหล่านี้ทิ้งไว้เนี่ยนะคะ ปรากฏว่ามันก็จะสูงกว่าต้นไม้ที่เราต้องการปลูก สูงกว่าผักที่เราต้องการปลูกซะอีกนะคะแล้วมันก็การเจริญของมันจะรวดเร็ว และถ้าเราไม่ถ้าเราดูแล้วเนี่ยไอ้วัชพืชพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะคะ และมันก็จะทำลายต้นไม้ดีๆของเราไปหลายครั้งวัชพืชจะเป็นแบบนี้นะคะมันจะเป็นเครือเป็นเถาที่ปกคลุมแน่นและทำให้ต้นไม้เนี่ยมันเจริญเติบโตไม่ได้และบางทีมันก็เป็นหนามที่คลุมไว้อยู่และถ้ามันเกิดในนาข้าวมันก็จะแย่งอาหารจากข้าวนะคะ วัชพืช ฝ่ายจิตวิญญาณ ก็มีเหมือนกัน วัชพืชฝ่ายจิตวิญญาณที่ทำลายชีวิตคริสเตียนมีอะไรบ้าง นะคะ วัชพืชฝ่ายจิตวิญญาณเป็นสิ่งที่ทำลายพลังแห่งจิตวิญญาณ ทำลายชีวิตคริสเตียน พระคริสต์จึงต้องการและก็ปรารถนาจะให้เราทุกคนเนี่ยปลดเปลื้อง วัชพืชด้านจิตวิญญาณเนี่ยออกจากชีวิตคริสเตียนของเรา นะคะวัชพืช ฝ่ายจิตวิญญาณที่ทำลายชีวิตคริสเตียนที่ อันตรายที่สุดก็คืออุปนิสัยที่อยู่ในตัวเรานี่เอง นะคะเรามาดูนะคะว่าวัชพืชฝ่ายจิตวิญญาณที่ทำลายชีวิตคริสเตียนทำลายชีวิตของเราทุกคนเนี่ยมีอะไรบ้าง วัชพืชที่หนึ่ง เกาะที่อารมณ์ นะคะเกาะที่อารมณ์โดยเฉพาะอารมณ์ที่โกรธ นะคะ วัชพืชนี้นะคะที่เกาะที่อารมณ์คืออารมณ์โกรธเนี่ย มันจะมีสิ่งที่ ค่อนข้างจะครอบคลุมชีวิตและจิตใจมนุษย์พอสมควรนะคะมีอิทธิพลมากทีเดียว ท่านลองนึกดูว่าถ้ามีใครบางคนที่ท่านรู้สึกไม่ชอบ แล้วก็ทำมีบางคนที่ทำให้เรารู้สึกโกรธและไม่พอใจ นะคะเมื่อชื่อของคนนั้นโผล่ขึ้นมาเรารู้สึกอะไรเลยคะ เราก็รู้สึกว่าไม่สบายใจละแค่ได้ยินชื่อเขาเราก็รู้สึกไม่สบายใจละนะคะและมันก็จะทวีความรุนแรงมากขึ้นนะคะถ้าการล่วงละเมิดของเขาคำพูดของเขามันวนเราเก็บมาวนเวียนอยู่ในใจของเราเนี่ยและในที่สุดมันก็จะเพิ่มความโกรธจากความโกรธจะเป็นความเกลียดความเกลียดก็จะเพิ่มขึ้นเป็นความเจ้าคิดเจ้าแค้นอยากทำลายเขา นะคะ เขาบอกว่ามี ลำดับขั้นของความโกรธ มีคนลำดับขั้นของความโกรธไว้ว่า ลำดับที่หนึ่งเนี่ยนะคะเมื่อเรามีใครมาพูดกระทบหรือว่ามีใครทำอะไรเราเนี่ยนะคะมันเริ่มจากการที่เราจะมีจิตที่ขุ่นมัวกันละ อารมณ์เสียอารมณ์ไม่ดีใจขุ่นมัวกันละ นะคะ อันที่สองตัวเริ่มสั่นเทาด้วยความโกรธ นะคะ อันดับที่สามเริ่มละ อันดับหนึ่งกับอันดับสองนี่อยู่ที่อะไรคะอยู่ที่ตัวเรานะคะอันดับสามนี่เริ่มออกแล้ว พุ่งแล้วนะคะด่านะคะ ใช้คำพูดที่หยาบคายด่าออกไปละ นะคะ อันดับที่สี่เริ่มจากด่าเป็นอะไรแล้วคะ ใช้ความรุนแรงในการทำร้ายซึ่งกันและกันละนะคะทำร้ายเขาจนเป็นแผลน้อยใหญ่ ต่อไปเป็นไงคะอยากจะทำให้ชีวิตคนนี้เป็นไงคะ แตกดับสลายออกไปจากชีวิตเราเลยเราไม่อยากได้ยินชื่อไม่อยากเห็นหน้าไม่อยากเห็นตัวเป็นๆของคนนี้อีกต่อไป นะคะ และสุดท้าย ก็จะถึงกับฆ่าเขาแล้วกลับมาฆ่าตนนะคะเขาบอกว่า ในพระคัมภีร์บอกว่า ได้กล่าวไว้ว่าท่านทั้งหลายเคยได้ยินคำกล่าวไว้ว่า อย่าฆ่าคนถ้าผู้ใดฆ่าคนผู้นั้นจะต้องถูกพิพากษาลงโทษเราบอกท่านทั้งหลายว่าผู้ใดโกรธพี่น้องของตนผู้นั้นก็จะถูกถูกพิพากษาลงโทษเหมือนกัน เมื่อเราโกรธโดยไม่มีการยับยั้งอารมณ์ ความโกรธจะกลายเป็นวัชพืชที่เกาะกินชีวิตของเรา และเมื่อเราหมกมุ่นอยู่กับอารมณ์นะคะคิดแต่สิ่งที่คนนั้นได้ทำต่อเราตลอดเวลาเนี่ยอารมณ์ก็จะพัฒนาไปสู่ความเกลียดความเครียดแค้นการแก้แค้นและการฆ่าคนในที่สุด นะคะ เ, เมื่อเช้ามีกิจกรรมนะคะที่พูดถึงคายินนะคะที่พูดถึงการโกรธเกรี้ยวที่พูดถึงการไม่ให้อภัยแล้วก็นำไปสู่ซึ่งการฆ่า ซึ่งกันและกันนะคะ อารมณ์โกรธเป็นอารมณ์ที่ทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสียพระทัย นะคะพระเยซูคริสต์บอกว่า ถ้าท่านจะทำงานรับใช้พระเจ้า โดยที่ท่านยังมีความโกรธความเกลียดการไม่ให้อภัยเพื่อนมนุษย์อยู่เนี่ย ให้ท่านไปวางเครื่องบูชานั้นซะ ถ้าท่านจะเอาอะไรมาถวายพระเจ้าเอาไปวางไว้ก่อน แล้วจงไปยกโทษคืนดีกันก่อน แล้วถึงจะนำเครื่องบูชานั้นมาถวายให้แก่พระเจ้า นะคะทำไมคะ เพราะถ้าหากว่า นะคะท่านนำการนมัสการ นะคะท่านเป็นเยาวชนโบสถ์ท่านเป็นคณะกรรมการของโบสถ์ท่านมานำนมัสการท่านมาเทศนาท่านไปประกาศท่านออกสั่งสอนแต่ทั้งๆที่ในใจท่านยังมีความโกรธการไม่ให้อภัย นะคะท่านมีรากของความบาปรากของความขมขื่นอยู่ในใจเนี่ยมันจะทำให้การทำงานรับใช้ของพระเจ้าไม่บริสุทธิ์ นะคะไม่บริสุทธิ์ และเป็นการเป็นผลก็คือว่าการรับใช้ไม่บริสุทธิ์ไม่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าท่านจำเรื่องของโมเสสได้ไหมคะ โมเสสโกรธมากที่ชาวอิสราเอลบ่นว่าตลอดเวลา เรื่องของน้ำและในที่สุดโมเสสก็เลยเป็นไงคะใช้ไม้เท้าเนี่ยเป็นไงคะตีหินอย่างแรงเลย ไม่ได้ปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้านะคะเกินคำสั่งของพระเจ้าด้วยความโมโห แต่พระเจ้าก็ยังให้น้ำนะให้น้ำไม่ได้หมายความว่าให้เพราะว่าการกระทำของโมเสสนะให้เพราะว่าพระองค์สงสารชาวอิสราเอลที่ไม่มีน้ำดื่ม นะคะการรับใช้ของพระเจ้าครั้งนั้นของโมเสสเป็นสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ เป็นสิ่งที่ไม่พอพระทัยของพระเจ้าเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเราจะระงับความโกรธของเราได้ยังไงก็ด้วยการรักษาใจ อย่าให้เวลากับความโกรธนานในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดบอกว่าอะไรคะ จะโกรธก็โกรธได้แต่อย่าทำบาปอย่าให้ถึงตะวันตกดินท่านยังโกรธอยู่ มีคำคมบอกว่า ปรงให้เป็นเย็นให้ได้ใจก็สุข เย็นที่เราเขาก็สุขเรื่องก็หาย ปรงให้ไว ใจก็สงบเรื่องก็คลาย ปรงให้ได้ปล่อยให้ไว ใจก็เย็น นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำงานรับใช้พระเจ้าเราจะทำอะไรก็ตามนะคะอย่าให้มีรากความขมขื่นอยู่ในใจของเรานะคะ เมื่อเราโกรธถามว่าพระเจ้าอนุญาตพระเจ้าบอกว่าเรามนุษย์เราเนี่ยโกรธได้ไหมได้ แต่ว่าเมื่อเราโกรธจงเอาความโกรธของเราเข้าหาพระเจ้าขอพระองค์ประทานใจที่ยกโทษใจที่อภัยให้แก่เราเพื่อพระองค์จะช่วยขจัดวัชพืชแห่งจิตวิญญาณนี้ออกให้กับท่านและการรับใช้ของพระเจ้าจะเป็นการรับใช้ที่บริสุทธิ์นะคะ วัชพืชที่สองเกาะที่ตาค่ะ วัชพืชที่เกาะที่ตาเป็นอย่างไรคะ ดิฉันอยากจะให้ท่านเห็นภาพชัดๆทุกๆเช้าเมื่อท่านตื่นขึ้นมา แล้วท่านก็ไม่ได้ล้างหน้าก็มีขี้ตาติดอยู่ที่ตาของท่าน นะคะเพราะบางคืนบางคนเนี่ยนะคะนอนหลับก็มีน้ำตาไหลก็เป็นคราบขี้ตา ตื่นเช้ามาถ้าท่านไม่ได้ล้างตาเลยท่านมองอะไรเห็นชัดไหมคะ มันไม่ชัดมันพร่ามัวใช่ไหมคะมันพร่ามัวมันไม่ชัด นะคะแล้วไปไหนท่านก็ไม่ล้างท่านก็ยอมให้ขี้ตาติดเนี่ยแล้วก็เดินไปมองใครก็แล้วแต่ ท่านจะรู้สึกว่ามันขุ่นมัวมันรำคาญมันไม่ชัด จนกระทั่งท่านต้องทำอะไรคะ ล้างหน้าแล้วก็เป็นไงคะ อาเช็ดขี้ตา นะคะเมื่อท่านล้างหน้านะคะท่านจะรู้สึกว่าตาของท่านเนี่ยมองอะไรสว่างขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นทุกเช้าเราต้องคอยเอาใจใส่ล้างหน้าล้างตาของเราให้สะอาดทุกเช้า นะคะเพราะ ตาเป็นหน้าต่างของชีวิตใช่ไหมคะ วัชพืชที่เกาะที่ตาหมายถึงอะไรคะ วัชพืชเกาะที่ตาหมายถึงการมองสิ่งที่ไม่ควรมอง มองสิ่งที่นำให้เราไปในทางที่ผิดอ่ะ มองสิ่งที่ทำมองแล้วมันเป็นสิ่งที่รบกวนการมองของเราไม่ให้เรามองเห็นพระเจ้า มองสิ่งที่บดบังพระสิริขัดขวางการมองที่ชอบธรรมที่บริสุทธิ์ วัชพืชเมื่อใดก็ตามที่มันเกาะที่ตาของท่านมันจะทำให้การมองของเราเพี้ยนไปได้ ท่านสังเกตไหมคะ ว่าเมื่อเราเนี่ยอย่าลืมนะคะตากับอารมณ์จิตใจสัมพันธ์กันนะคะเมื่อเป็นไงคะตาเรามองเห็นอะไรจากนั้นมันก็จะประมวลผลใช่ไหมคะแล้วมันก็จะอยู่ในความคิดของเราเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังการมองของเรานะคะ ว่าการมองของเราจะต้องเป็นการมองที่ที่บริสุทธิ์ที่ มองแล้วเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า นะคะการมองทำให้หลายคนผิดพลาดได้ ผู้ชายบางคนแต่งงานแล้วมองในสิ่งที่ไม่ควรมอง มองผู้หญิงอื่นมองในด้วยใจกำหนัดทำให้อะไรคะ ขาดจากพระสิริของพระเจ้าเลิกลากันในครอบครัว นะคะนักเรียนชายนักเรียนหญิงหลายคนติดเกมเพราะอะไรคะมองมองเกมบ่อยๆมองสิ่งที่เห็นบ่อยๆสิ่งนี้ก็จะอยู่ในความคิดของเราและแทบจะไม่สนใจเรื่องพระเจ้าเลย นะคะ นักเรียนหลายคนมองเรื่องสิ่งเสพติด มองเรื่องสิ่งเสพติด มองเข้ามองเข้าไปนะคะ คิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีและช่วยเราให้สบาย และตกหลุมพรางของความผิดพลาดได้ ใช่ไหมคะวันนี้ท่านมีวัชพืชที่อยู่ที่ตาของท่านหรือเปล่า นะคะวัชพืชที่เกาะค้างเกาะติดที่ตาจะส่งผลไปสู่อารมณ์ ในพระพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อยี่สิบเก้าถึงสามสิบบอกว่าถ้าตาข้างขวาของท่านทำให้ตัวหลงผิดจงควักออกทิ้งเสียเพราะจะถึงจะเสียอวัยวะอย่างหนึ่งก็ดีกว่าตัวของท่านจะลงนรกเพราะฉะนั้นบางครั้งเราจำเป็นต้องปิดตาของเราจากสิ่งที่ไม่เหมาะสมจะเอาวัชพืชที่เกาะที่ตาของเราออก ที่ทำให้เรามองแล้วไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะ วัชพืชที่สาม เกาะที่ลิ้นที่ปากนะคะเกาะที่ลิ้นที่ปาก วัชพืชนี้เป็นยังไง วัชพืชที่ติดที่ลิ้นคือคำพูดที่ไม่ควรพูด พูดในสิ่งที่ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า เป็นคำพูดที่ทำลายทำให้ท้อใจพูดโกหกพูดเกินความจริงพูดทำให้เกิดความแตกแยกพูดกล่าวโทษผู้อื่นนินทาว่าร้ายเหล่านี้คือวัชพืชที่ติดที่ปากที่ลิ้นของท่าน นะคะ หลายครั้งเรามีวัชพืชอันนี้ นักเรียนหลายคนติดมาก พูดทีหนึ่งตัวเงินตัวทองออกจากปากตลอดเวลาจะเอ่ยชื่อใครก็ต้องมีตัวเงินตัวทองออกก่อนทุกครั้ง พูดบ่อยๆวัชพืชนี้เกาะมากแน่นมากเอาไม่อยู่แล้วเอาออกไม่ได้ ต่อจากนั้นคนนี้จะพูดอะไรจะใช้คำนี้ตลอดและทำให้คนมองว่าคนนี้เป็นคนที่หยาบคายและไม่สุภาพ นะคะ ทุกเช้าท่านตื่นมาท่านต้องอะไรคะนักเรียนหญิง แปรงฟันนะคะนักเรียนชาย แปรงฟันด้วยนะคะบ้วนปากแปรงฟัน คำพูดเราเหมือนกลิ่นปากค่ะ เราจะต้องคอยชำระชำระการพูดลบๆการนินทาว่าร้ายการบ่นการว่ากล่าวการพูดโกหกเนี่ยต้องชำระทุกวันเหมือนกับเรา แปรงสีฟันนะคะเหมือนเราแปรงฟันเหมือนเราบ้วนปากเราต้องทำทุกวันนะคะพระธรรมยากอบบทที่สามข้อหกบอกว่าลิ้นนั้นก็เป็นเหมือนไฟลิ้นเป็นโลกที่ไร้ธรรมในบรรดาอวัยวะของเราเป็นเหตุให้ทั้งกายเป็นมลทินไปทำให้วัฏฏะแห่งชีวิตเผาไหม้และมันเองก็ติดไฟนรกเพราะฉะนั้นนะคะลิ้นจงระวังลิ้นและปากของเราถอนวัชพืชออกจากลิ้นและปากของเราทุกๆวันล้างทุกๆวันนะคะ วัชพืชที่สี่ นะคะข้อที่สี่เกาะที่ความคิดค่ะ เกาะที่ความคิด นะคะ ท่านเคยเห็นกุ๊กที่ทำอาหารไหมคะ กุ๊กที่ทำอาหารนี่เขามักจะใส่อะไรคะ ใส่หมวกป้องกันไม่ให้ผมหรือรังแคเนี่ยมันหล่น นะคะ รังแคที่ศีรษะนี่เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะคะแล้วก็ต้องรักษาทุกวันเพราะว่าเวลาเราคันแล้วก็ไอไอถ้าใครใส่สูทนะคะแล้วรังแคตกเนี่ยโอ้โหนะคะมันเหมือนหิมะตกบนไหล่ของยังไงอย่างนั้นน่ะนะคะ แล้วมันทำให้เสียบุคลิกภาพ รังแคคือวัชพืชในสมองในความคิด มันเกิดได้ทุกวันนะคะ ถ้าเราไม่ขจัดมันออกไป วัชพืชในความคิดคือการคิดโกรธ คิดไม่พอใจ คิดแก้แค้นคิดอาฆาตคิดไม่ให้อภัยคิดริษยาคิดกังวลการไม่ปล่อยวาง คนเหล่านี้ เมื่อคิดแล้วเนี่ยนะคะจะส่งผลถึงอะไรคะอารมณ์ทำให้เป็นคนที่หงุดหงิดง่ายเป็นคนที่โมโหง่าย นะคะและเป็นคนที่ มีใครก็ไม่อยากอยู่ด้วยอะเนาะใครก็ไม่อยากอยู่ด้วยนะคะเพราะว่าวัชพืชเนี่ยนะคะมันเกาะนะคะเกาะ ถ้าไม่ขจัดมันก็จะดูดดึงแย่งน้ำสันติสุขปุ๋ยฝ่ายจิตวิญญาณไปจากเราทุกคนให้กลายเป็นคนที่ห่อเหี่ยวเป็นคนที่ไม่มีความสุข วัชพืชที่ห้านะคะ เกาะที่ใจค่ะนะคะเกาะที่ใจ วัชพืชนี้เกาะที่ใจ เกาะยังไงคะเกาะที่ใจ วัชพืชที่ใจคือแรงจูงใจที่ไม่บริสุทธิ์ในการดำเนินชีวิตในการปรนนิบัติพระเจ้าได้แก่การโอ้อวดหรือเอาชนะหรือรู้สึกว่าเหนือผู้อื่นทำโดยหวังการตอบแทนทำเพราะหวังการยกย่องสรรเสริญชมเชยวันนี้อาจารย์พดาได้ประกาศรายชื่อของผู้ที่จะทำงานเป็นทีมงานที่จะทำงานรับใช้พระเจ้า หลายครั้งอาจารย์ได้เลือกนักเรียนให้เป็นเยาวชนโบสถ์เลือกคนนั้นคนนี้ให้ทำหน้าที่ ระวัง วัชพืชที่ใจของท่าน คือแรงจูงใจที่ไม่บริสุทธิ์ ถ้าท่านออกมาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าโดยต้องการให้ทุกคนมองว่าฉันเนี่ยร้องเพลงเพราะที่สุดเลยฉันเนี่ยเยี่ยมที่สุดหล่อที่สุดสวยที่สุด อย่าลืมนะคะมันเริ่มมีวัชพืช มาเกาะที่ใจของท่านละ นะคะคือแรงจูงใจที่ไม่บริสุทธิ์ในการปรนนิบัติพระเจ้า นะคะถ้าเราทำแล้วเราหวังว่าทำแล้วต้องการให้คนมองว่าอุ๊ยเราเทศนาเก่งเหลือเกินเราเป็นคนที่ประกาศเก่งเราคนที่ทำอะไรเก่งพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะไม่อยู่กับสิ่งเหล่านั้นเพราะมันไม่บริสุทธิ์นะคะเรามีแรงจูงใจในการถวายพระเจ้าไม่บริสุทธิ์ในขณะเดียวกันเมื่อเขาเรียกร้องให้เราทำอะไรเราจะต้องทำด้วยความเต็มใจที่ที่จะทำ และไม่ต้องคิดว่าอุ้ยทำไปแล้วจะ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะหลายครั้งวัชพืชที่เกาะกินใจเราก็คือชอบเปรียบเทียบ ที่คนอื่นทำไมไม่ใช้อ่ะใช้แต่เราอ่ะทำงานโบสถ์ทำแต่เราทั้งนั้นเลยนะคะอย่าอย่ามีนะคะถ้ามีแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะคะวัชพืชกำลังเริ่มเกาะละนะคะวัชพืชเริ่มเกาะที่ใจละนะคะถ้าเราทำงานรับใช้พระเจ้าไม่เป็นไร นะคะเหนื่อยก็พักเดี๋ยวมันก็หายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ระวังที่ใจ นะคะไม่ว่าจะเป็นการถวาย เงินถวายตัวในการรับใช้พระเจ้าไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานไม่ว่าจะเป็นการอดอาหารไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรก็แล้วแต่พระธรรมมัทธิวบทที่หกข้อที่หนึ่งบอกว่าจงระวังอย่ากระทำศาสนกิจเพื่ออวดคนอื่นถ้าทำอย่างนั้นท่านจะไม่ได้รับบำเหน็จจากพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ไม่ต้องป่าวประกาศให้ก็ไม่ต้องป่าวประกาศทำอะไรก็ไม่ต้องโอ้อวดเพราะนั่นคือแรงจูงใจที่ผิดไม่บริสุทธิ์เป็นวัชพืชที่เกาะกินใจของท่านนะคะ สุดท้ายค่ะ ทำไมครูต้องพูดคำว่าสุดท้ายเพราะเวลาเราพูดคำว่าสุดท้ายหลายคนที่หลับจะลืนยืนขึ้นแล้วก็นั่งตัวตรงนะคะ แล้วก็เริ่มเฮ้ยสุดท้ายนะคะ วัชพืชสุดท้ายวัชพืชที่หกเกาะที่มือค่ะเกาะที่มือ วัชพืชที่หกก็คืออะไรคะ ก็คือการโลภ การใช้มือทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ฉกฉวยแย่งชิงเบียดเบียนผู้อื่นใช้มือเพื่อการหาทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงมากกว่าใช้มือเพื่อการปรนนิบัติพระเจ้าอันนี้คือวัชพืชที่อยู่ที่มือ นะคะหลายครั้งเราบ้าระห่ำเหลือเกิน นะคะ มีคนหนึ่งนะคะที่ส่งรูปใน เฟซบุ๊ก มาให้ดิฉันและรู้สึกประทับใจมาก เขาเห็นภาพของคนสองคนนะคะคนหนึ่งเนี่ยนะคะทำงานทำงานทำงานหาเงินจนมีบ้านใหญ่โตมีเงินมหาศาลนะคะ เป็นบ้านคฤหาสน์มหาศาลอีกคนหนึ่งอยู่ที่กระต๊อบ นะคะและอีกภาพหนึ่งที่เขาส่งมาก็คือเป็นภาพของหลุมฝังศพ ปรากฏว่าเหมือนกันเท่ากัน นะคะเพราะฉะนั้นในชีวิตเราเราต้องต้องอย่าวิ่งตามนะคะจนเกินไปจนกระทั่งทำให้ชีวิตเราแทบจะไม่ได้อยู่กับพระเจ้าเลย นะคะเห็นไหมคะชีวิตกำลังจมดิ่งอยู่ในน้ำก็ยังพยายามที่จะอ้าปากงับเอาเงินนี่อยู่ นะคะทั้งๆที่น่าจะช่วยตัวเองก่อนหลายครั้งเราเป็นอย่างนั้นนะคะโลภและใช้มือ ในทางที่ไม่ถูกต้อง นะคะ ไม่ใช่เพื่อการปรนนิบัติพระเจ้าไม่ได้หมายความว่าเราจะทำมาหากินไม่ได้เลยนะคะเราทำได้แต่ ให้เราใช้เวลาในการปรนนิบัติของพระเจ้าให้กับพระเจ้าด้วยให้มันสมดุลซึ่งกันและกันนะคะ และที่สำคัญจงใช้มือของท่านเพื่อการถวายเกียรติแด่พระเจ้าจริงๆเมื่อท่านพระเจ้าใช้ท่านแล้วท่านจงรู้ว่าท่านเป็นคนที่มีเกียรติมากจงทำด้วยการไม่โอ้อวดจงทำด้วยการที่คิดว่าเราคือภาชนะที่พระเจ้าได้ใช้เราสดุดีบทที่ยี่สิบสี่ข้อสามถึงสี่บอกว่าผู้ใดจะขึ้นไปบนภูเขาของพระเจ้าและผู้ใดจะยืนอยู่ในวิสุทธิสถานของพระองค์คือผู้ที่มีมือสะอาดและใจบริสุทธิ์ผู้ที่มิได้ปรงใจในสิ่งเท็จและมิได้สาบานอย่างหลอกลวงนะคะ พี่น้องทุกท่านคะเป้าหมายของคริสเตียนคือการมีชัยชนะต่อวัชพืชแห่งความผิดบาปและได้มีโอกาสอยู่กับพระเจ้า นะคะ วิวรณ์บทที่สามข้อที่ห้าบอกว่าผู้ใดมีชัยชนะผู้นั้นจะสวมเสื้อสีขาวและเราจะไม่ลบชื่อผู้นั้นออกจากหนังสือแห่งชีวิตเราจะรับรองชื่อผู้นั้นต่อพระพักตร์พระบิดาของเราและต่อหน้าเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ เมื่อเราเมื่อกี้นักเรียนได้อ่านข้อพระคัมภีร์นะคะอยู่ในโคโลสีนะคะซึ่งคิดว่าหลายท่านก็ได้อ่านได้ฟังนะคะโคโลสีบทที่สามข้อที่ห้าถึงสิบนะคะ บอกในข้อที่เก้าบอกว่า เพราะว่าท่านได้ปลดวิสัยมนุษย์เก่าในการปฏิบัติของมนุษย์นั้นเสียแล้วและได้สวมวิสัยมนุษย์ใหม่ที่กำลังสร้างขึ้นใหม่ตามพระฉายาของพระองค์ผู้ทรงสร้าง นะคะเพราะฉะนั้น เมื่อเราเปลี่ยนแล้วเราก็ต้องต้องปรับตัวเองต้องขจัดวัชพืชนั้นออกไปนะคะดิฉันเห็นอาจารย์เอ่อไม่ใช่คุณมนูนนะคะชอบใส่เสื้อตัวหนึ่งเขียนว่า Game Over นะคะ สันนิษฐานว่าอาจารย์อรวรรณน่าจะซื้อให้ตอนที่แต่งงานนะคะ Game Over คือคือเมื่อเราแต่งงานแล้วเนี่ยทุกอย่างมันต้องหยุดละนะคะแล้วก็ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่เหมือนกันเราแต่งงานกับพระเยซูคริสต์จากการที่เราได้มาอยู่กับพระองค์ได้รับศีลบัพติศมาแล้วเราก็ต้อง ขจัดสิ่งเก่าออกไปและขอให้เราทุกคนได้มีชัยชนะและสวมเสื้อสีขาวและพระเจ้าจะไม่ลบชื่อของเราออกไปนะคะขอพระเจ้าอวยพระพรให้ทุกท่านมีชัยชนะต่อวัชพืชแห่งความผิดบาปและได้อยู่กับพระเจ้าร่วมกันขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะ